กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนายเฮโรโกโก้คุงกับช่วงวันนี้กับเราเองนะครับแน่นอนครับวันนี้ก็เป็นวันที่ร้อนวันหนึ่งนะครับผมประเทศไทยเรายอมรับเลยว่ามี3ฤดูด้วยกันนะครับผมก็คือ ร้อนร้อนมากร้อนเชี่ยเชี่ยเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าผมก็ไม่ได้มาบ่นว่าแค่มันร้อนเฉยๆนะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็ นี่เลยนะครับท่านผู้ชมเห็นสายยางไหมครับสายยางนะครับแล้วก็สายยางเส้นสีฟ้านะครับมองตรงไปเลยครับ ตามชี้นิ้วผมชี้ไปเลยนะครับจะเห็นนะครับว่ามัน ขึ้นไปบนหลังคานะครับผม แน่นอนนะครับหลังคาผมเป็นสังกะสีนะครับ และตอนเที่ยงนะครับตอนที่แดดอยู่สูงสุดบนฟ้านะครับร้อนมากๆแน่นอนนะครับร้อนโคตรเลย ทีนี้ผมจะทำยังไงนะครับผมก็นี่เลย เอาสายยางนะครับโอเคนี่ผมจะต้องตัดคลิปใช่ไหมเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับผมนี่เลยนะครับผมเอาสายยางนะครับ ต่อขึ้นมากับสายนี้นะครับไล่ไปไล่ไปนะครับ ขึ้นไปบนหลังคานะครับเห็นไหม โค้งไปเลยครับนี่สุดจนสุดหลังคาเลยนะครับ โอเค นะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยอากาศเนี่ยร้อนมากนะครับ ผมเองก็ถ้ามีมิเตอร์วัดอุณหภูมินี่ผมก็อยากจะเอามาให้ทุกท่านได้รับชมครับแต่ว่า มันไม่มีนะครับ หาซื้อไม่ได้นะครับตอนนี้ ถ้าจะหาซื้อก็คงต้องตะลุยแดดไป โอเคตอนนี้ผมก็เปิดแล้วนะครับ เปิดก๊อกน้ำแล้วน้ำก็จะไหลไปตามสายยางนะครับ ไม่รู้ว่าทุกท่านได้ยินเสียงฝนตกเหมาะแหมะเหมาะแหมะหรือเปล่านะครับจริงๆมันไม่ใช่ฝนนะครับ แต่เป็นสายยางเส้นนี้นี่เองนะครับนี่เส้นนี้นะครับ ผมได้ทำการนี่เจาะรูเอาไว้นะครับข้างบนนะครับแล้วก็เดินสายนะครับลงมานะครับต่อกับก๊อกน้ำนะครับ แน่นอนนะครับปลายสายนี่ผมได้ทำการอุดรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากอากาศร้อนๆอยู่นะครับก็จะมีน้ำหยดอยู่บนหลังคานะครับหยดลงมาบนพื้นด้วยนะครับได้ยินเสียงไหมเหมาะแหมะเหมาะแหมะนี่เห็นไหม โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตัดภาพไปตอนที่ ให้ท่านผู้ชมไปดูบนหลังคาผมแล้วกันนะครับว่าน้ำมันไหลยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ตัดภาพมาอยู่บนบ้านชั้น2ของผมนะครับก็ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้เปิดก๊อกน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำก็พุ่งไหลปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยนะครับเหมือนน้ำไอ้นั่นของท่านชายนะครับไม่ต้องคิดนะครับไม่ต้องคิดต่อ ผมเองก็ว่ามันน่าจะเย็นขึ้นนะครับเพราะว่าสังกะสีเนี่ยพอโดนความร้อนเนี่ย แล้วเจอน้ำเนี่ยก็จะเกิดการคายไอนะครับน่าจะ ช่วยให้มัน เย็นขึ้นบ้างแล้วนะ วิธีนี้นะครับก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใดก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมเนี่ยไม่ได้มา นำวิธีทำให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมเนื่องจากว่า ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับผมลืมถ่ายนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สายยางนี่ก็ไม่แพงนะครับไม่เกิน100หรอกครับเนี่ยเดินแล้วก็เอามาต่อกับก๊อกน้ำนะครับฉีดขึ้นมาบนบ้านนะครับ บนหลังคามันก็ช่วยได้ รับรองเลยนะครับเนี่ยไม่เกิน15นาทีเดี๋ยวก็เย็นแล้วนะครับมันอาจจะแค่แบบเปลืองน้ำไปสักหน่อยนะครับ รับรองครับได้ผลนะครับมันช่วยให้ท่านเนี่ย ลดความร้อนไปได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเบาไปเปาะหนึ่งเลย โอเคนะครับ เอาไปใช้กันได้สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับรักทุกคนเลยนะครับจุ๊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 บ ขอต่ออีกหน่อยนะครับหลังจากน้ำที่มันไหลมาบนหลังคานะครับมันก็จะมาตกบนร่องนะครับที่เป็นสังกะสีตรงนี้นะครับเห็นไหมเห็นไหม ไหลมาเสร็จนะครับมันก็จะมาตกลงอยู่ตรงนี้นะครับนะ เห็นไหมน้ำไหลลงมาแล้วนี่เอามือรองได้เลยนะครับ เรียกว่าน้ำเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเคขอลาอีกรอบแล้วกันนะครับจุ๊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 บ